ช่วง Econ Plus วันนี้แขกรับเชิญของเราคุณแสงชัยธีรกุลวานิชครับ ท่านเป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทย จะมาพูดถึงโจทย์ใหญ่ที่ฝากไว้เป็นการบ้านให้กับ SME นะครับ คือถึงแม้ว่าปี 2023 เนี่ยมันจะเป็นปีแห่งการฟื้นตัว แต่ว่าโลกก็ต้องเจอกับสงคราม อีกสงครามหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ยูเครนรัสเซียก็ยังไม่จบ มาต่อด้วยอิสราเอลกับฮามาส แล้วก็ยังมีภัยคุกคามต่างๆ มากมายนะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจเองนั้นเงินเฟ้อ เศรษฐกิจถดถอย พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป หลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันฟื้น แต่มันก็ไม่ได้กลับมาเหมือนก่อนโควิด -19 นะครับ แล้วธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยจะรับมือกับมันอย่างไร เพื่อให้ไปรอดและต่อยอดได้ท่ามกลางความไม่แน่นอน ที่ก็ยังคงต่อเนื่องไปยันปี 2024 เลยเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการควรทำใจไว้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง สงครามเศรษฐกิจมันจะโหดต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ และในแง่ของการค้าการลงทุนเนี่ย มันจะยากกว่าปีนี้หรือมันจะง่ายขึ้นครับ อะไรเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปดูโจทย์ใหญ่ปี 2024 ที่ SME ต้องรับมือกันนะครับ ในมุมของคุณแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยนะครับ คุณแสงชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับ แล้วก็สวัสดีคุณครับ
ผมวารินครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับคุณแสงชัยครับปีนี้ SME เป็นยังไงบ้างครับ ปีที่กำลังจะหมดไปเนี่ยฮะภาพรวม
ก็ ภาพรวมของ SME ที่เรากำลังจะผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ SME ก็มีสถานการณ์เนี่ยที่ดีขึ้นกว่าในช่วงของปี 65 อย่างแน่นอนนะครับ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการค้าขายทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคท่องเที่ยวเนี่ยก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมถึงภาคการค้านะครับ แล้วก็ภาคธุรกิจเกษตรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่SME เองเนี่ยยังมีความน่าวิตกกังวลนะครับอยู่ก็เป็นเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับ ที่เราเรียกว่าเรื่องของความเสี่ยง5+1 สนะครับ ซึ่งเรามองว่าในปี 2024 เนี่ยนะครับเราเองเรามีวิกฤตที่เรายังอยู่ในท่ามกลางของปี 2023 และตามติดมาในปี 2024 อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็น 5 เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของสุขภาพ สงคราม เศรษฐกิจนะครับ สังคม และก็สิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
แต่ปีหน้าเนี่ยจะมีบวกอีก1สก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามองถึงเรื่องของปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยแบ่งแยกออกเป็นสอแรกก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ยังอาจจะต้องนะครับมีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่นะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรับมืออย่างใกล้ชิดโดยที่ไม่ประมาทนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องที่2จะเป็นเรื่องของสงครามนะครับอย่างที่ทางคุณวารินนะครับ ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเรื่องผลกระทบต่างๆทั้งเรื่องของรัสเซียยูเครนแล้วก็อิสราเอลฮามาสนะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบกับเรื่องของการนำเข้าปัจจัยการผลิต พลังงาน วัตถุดิบทางการเกษตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับหรืออาหารสัตว์นะครับที่ส่งผลต่อต้นทุนนะครับทั้งภาคเกษตรและก็ภาคอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงผลกระทบจากการท่องเที่ยวนะครับที่ มีความไม่แน่นอนทางสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเมืองของแต่ละประเทศนะครับที่มีกำลังซื้อเนี่ยลดลงนะครับเกือบจะทั่วโลกเลยนะครับ ปัจจัยที่3เนี่ยต่อเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเราสังเกตเห็นแล้วว่าสถานการณ์ในปีนี้เนี่ย ทั้งในจีนยุโรปสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นก็ประสบกับปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจที่มีกำลังซื้อต่ำเช่นกันนะครับภายในประเทศ นะครับรวมถึงเรื่องของที่เราต้อง เฝ้าระวังเกี่ยวเรื่องของต้นทุนเพิ่มนะครับในการที่จะ ลดการพึ่งพา ปัจจัยการนำเข้าต่างๆนะครับที่เกินความจำเป็นนะครับ เราเองเราคิดว่าเราน่าจะต้องมาช่วยกันในเรื่องของการวางแผนลดการนำเข้า นะเน้นการผลิตและพึ่งพาสินค้าภายในประเทศให้ได้นะครับส่งเสริมเรื่องของไทย Direct Investment นะครับเพื่อลดการนำเข้านะครับ รวมถึงเรื่องของผู้ประกอบการที่เป็นต่างชาตินะครับเราเห็นแล้วครับว่าSME ต่างชาติหรือกลุ่มต่างชาติเนี่ยเข้ามา ทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูพิจารณาเรื่องของการหลีกเลี่ยง การภาษีเรื่องของการ กระทำที่ผิดกฎหมายนะครับการฟอกเงินนะครับและการใช้กลไกที่ไม่ถูกต้องนะครับในการที่จะดำเนินธุรกิจนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าทั้งเรื่องของการ บ่อนพนันออนไลน์เรื่องของการค้ามนุษย์เรื่องของเถื่อนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะกัดกร่อนเศรษฐกิจได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับดอกเบี้ยนะครับที่สูงขึ้นนะครับก็ในปีหน้าก็ยังเป็นที่น่าห่วงใยอยู่นะครับที่สำคัญก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยระหว่างเงินฝากกับเงินกู้ซึ่งมีช่องว่างสูงนะครับทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมนะครับกับ ผู้ที่ ขอสินเชื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องเศรษฐกิจสุดท้ายก็คือเรื่องของค่าครองชีพที่พุ่งขึ้นนะครับเราทราบกันดีแล้วว่าตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการ SME เนี่ยแบกรับต้นทุนรอบด้านไม่ไหวนะครับแล้วก็จะส่งผลให้กับ การปรับราคาสินค้าในอนาคตนะครับที่จะต้องเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับก็จะต้องดูสถานการณ์ กันอย่างใกล้ชิดนะครับที่สำคัญก็คือSME วันนี้เนี่ยเราคิดว่าภาครัฐเนี่ยร่วมกับภาคเอกชนอาจจะต้องมีแผนรับมือความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะไม่เป็นไปตามคาดหมายนะครับซึ่ง สภาพัฒน์เองเนี่ยไตรมาส 3เราก็เห็นแล้วว่าการขยายตัวของ GDP เนี่ยอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำเพียง 1.5 นะครับที่สำคัญก็คือทั้งปีเนี่ยเราอาจจะเติบโตไม่ถึง 2.5 ด้วยซ้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่ เราอาจจะต้องมามุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการพัฒนากำลังคน นะครับเพื่อที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันเชิงรุกนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของทางด้านสังคมเนี่ยมีข้อกังวลในเรื่อง3เรื่องก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับสร้างปัญหาครอบครัวและอาชญากรรมนะครับแล้วรวมถึงเรื่องของภาระความรับผิดชอบของภาครัฐในเรื่องของคดีความแล้วก็ผู้ต้องขังนะครับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าของงบประมาณนะครับที่เราจะต้องทำให้เกิด
ครับ อืม
ความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ต้อง ทำให้เกิดธรรมาภิบาลนะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยเราเผชิญกับเรื่องของอัตราการเกิดต่ำนะครับแล้วก็ผู้สูงวัยเพิ่มนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการวางแผนความมั่นคงทางสังคมนะครับที่จะมีคุณภาพชีวิตในวัยเกษียณที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนเรื่อง climate change นะครับเป็นเรื่องที่5นะครับก็คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรากำลังเผชิญเรื่องของเอลนีโญแล้วก็จนถึงปีหน้าเราก็ยังต้องเจอสถานการณ์ภัยแล้งนะครับราคาพืชผลทางการเกษตรที่มีโอกาสปรับตัวสูงจากปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้น นะครับก็จะส่งผลต่อ supply chain นะครับการบริโภคภายในประเทศการส่งออกด้วยนะครับ เรื่องของ CBAM นะครับ Carbon Border Adjustment Mechanism นะครับ การปรับตัวของ SME และก็ supply chain ในภาคการส่งออกต่างๆรวมทั้งเรื่องของ Green Economy นะครับภายในประเทศเนี่ยจะกลายเป็นอุปสรรคหรือโอกาสสำหรับ SME นะครับอันนี้เราคิดว่าภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมนะครับที่จะต้อง
อืม
รองรับนะครับเพื่อที่เราจะสร้างผู้ประกอบการคาร์บอนต่ำหรือผู้ประกอบการ คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะครับที่จะมี ที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีภาระต้นทุนทั้งเรื่องของภาษีเรื่องของโอกาสทางการขยายตลาดขีดความสามารถในการปรับตัวที่จะแข่งขันไปในตลาดโลกนะครับ คือสุดท้ายเนี่ยนะครับต่อที่เพิ่มมาในปีหน้าก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง เราเองเราก็อยากเห็นเสถียรภาพการทางการเมืองที่มีความเข้มแข็งนะครับก็จะทำให้ เศรษฐกิจนะครับทุกภาคส่วนเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ต้องดูว่าผลการดำเนินนโยบายเนี่ยในปีนี้และปีหน้านะครับจะ มีผลลัพธ์อย่างไรนะครับมาตรการของรัฐบาลที่ทำในปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยก็จะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจและสังคมประเทศครับ
อืมครับคือจริงๆแล้วฟังแต่ละปัจจัยมาเนี่ยมันก็อาจจะ หมายถึงเศรษฐกิจทั้งระบบเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามีอะไรที่ SME เนี่ยอ่อนไหวเป็นพิเศษบ้างไหมครับกับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยฮะ
ปัจจัยที่ SME อ่อนไหวเนี่ยที่กระทบทางตรงเลยก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิต นะ
ครับ
แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับที่ SME เองเนี่ย แบกรับภาระอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับต้นทุนต่างๆที่มีปรับตัวสูงขึ้นมาตลอดระยะเวลานะครับ1ปีที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์ที่ดอกเบี้ยนะครับมีการปรับตัวสูงมาตลอดทั้งปีนะครับก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของขีดความสามารถ ของผู้ประกอบการนะครับทั้งในเรื่องของการปรับตัวเรื่องของ ขีดความสามารถในการที่จะ ชำระหนี้ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กังวลใจโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นกลุ่มที่เป็นรายย่อย นะครับ พี่น้อง SME ที่เป็นรายย่อยเนี่ยก็จะมีรายได้ไม่มากนะครับเป็นกลุ่มที่อาจจะมีรายได้ แต่ละวันเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ประกอบกับเรื่องของ ภาวะเรื่องของค่าแรงต่างๆนะครับที่อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยอันนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ ต้องเร่งในการที่จะ ยกระดับทักษะต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงการทำเรื่องของ Creative Economy นะครับเรื่องของความสร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัลนะครับทักษะการบริหารจัดการทางการเงินที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้เกิด ภูมิคุ้มกันนะครับหรือ
ครับ
การสร้างเศรษฐกิจพอเพียงในการที่จะไม่ไปก่อหนี้ที่ไม่ให้เกิดรายได้ครับ
ครับครับตอนนี้นโยบายของรัฐบาลก็ดีหรือว่า support system สำหรับ SME เนี่ยเพียงพอหรือยังครับในการที่จะรับมือกับปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่ารัฐบาลก็พยายามทำนโยบายหลายๆอย่างมาที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแก้หนี้นะครับทั้งในระบบและนอกระบบนะครับซึ่งก็ เราก็ เห็นว่าเป็นทิศทางที่ดีมากนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ อยากให้ นโยบายเหล่านี้ประสบผลสำเร็จนะครับรวมถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการปรับรูปแบบเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วก็บริบทของงบประมาณนะครับแล้วก็รวมถึงตัวบทกฎหมายต่างๆนะครับที่ จะสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับเราก็มองว่าตอนนี้เนี่ย รัฐบาลกำลังทำโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลด ต้นทุนเรื่องของพลังงานไฟฟ้าน้ำมันนะครับที่กำลังจะปรับเรื่องของโครงสร้างต้นทุนต่างๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับทางกระทรวงพลังงานนะครับที่พยายามหาวิธีในการที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับในเรื่องของการปรับโครงสร้างของพลังงานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามองว่าก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ในเรื่องของการพัฒนากำลังคนเนี่ยจะต้องมีกระบวนการที่มีเรื่องของ credit scoring นะครับทั้งในส่วนของ workforce นะครับที่เป็นภาคแรงงานที่เป็น SME นะครับการวางแผนระยะยาวในเรื่องของการปรับค่าแรงการปรับค่าแรงจะต้องไม่พูดถึงแต่เรื่องเงินของแรงงานแต่เราจะต้องมามุ่งเป้าในเรื่องของผลิตภาพแรงงาน เราจะต้องมามุ่งเป้าในเรื่องของการจูงใจแรงงานนอกระบบเข้าระบบนะครับรวมถึงการ ทำให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยมีขีดความสามารถในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวสะท้อนมาสู่ภาคแรงงานนะครับเพราะว่าถ้า SME เนี่ยสามารถมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับเข้าถึงแหล่งทุนได้ดีขึ้นต้นทุนต่ำขึ้นนะครับก็จะทำให้ เกิดการจ้างงานนะครับและการจ้างงานที่เป็นธรรมเราก็ต้องมาคุยเรื่องของ credit scoring นะครับว่าการจ้างงานที่เป็นธรรมเนี่ยก็คือจ้างงานตามผลิตภาพตามขีดความสามารถของทางแรงงานและทำอย่างไรให้แรงงานเนี่ยได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนในการที่จะมาช่วยเรื่อง roadmap ของการปรับค่าแรงและการเพิ่มผลิตภาพแรงงานอย่างควบคู่ไปกับเรื่องของการยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการ SME นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราคิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราอยากเห็นในสิ่งนี้นะครับเราก็จะได้ทำให้ ทั้งผู้ประกอบการ SME ไทยเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับแล้วก็พี่น้องแรงงานซึ่งเปรียบเสมือนคนในครอบครัวของ SME เนี่ยอยู่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกันครับ
ครับวันนี้มีข่าวเรื่องของการต้องทบทวนเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในต้นทุนของ SME ด้วยเนี่ยไม่ทราบว่าทาง สมาพันธ์เองเนี่ยมองเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำก็ดีหรือว่าเรื่องของ ต้นทุนที่มาจากเรื่องของพลังงานเนี่ยยังไงบ้างอะครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเราก็เคารพความคิดเห็นของไตรภาคีในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่นะครับในการเจรจาทำงานร่วมกันแต่มันมีข้อสังเกตในเชิงสถิติผมใช้คำนี้นะครับเรามีข้อสังเกตในเชิงสถิติว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ครับ
แกปของปีนี้เนี่ย ห่างไปครับ
อืม
คือในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยในการปรับขึ้นค่าแรงถ้าเราย้อนดู10ปีเนี่ย มีอยู่5ปีที่ไม่ได้ปรับนะครับ6ปีที่ปรับนะครับถ้าเรามาดู6ปีที่ปรับเนี่ยเราจะพบว่า แกปช่องว่างเนี่ยนะครับจะอยู่ราวๆ 3 ถึง 8% ระหว่างตัวบนกับตัวล่าง เห็นไหมฮะ
ครับ
คือจะอยู่ประมาณสัก 3 ถึง 7 3 ถึง 8% แต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ย330 บาทเป็นตัวล่าง370 บาทเป็นตัวบนนะครับแกปอยู่ถึง 12% หรือ40 บาท เห็นไหมครับ
อืมอืม
พอแกปมันตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็กลับมองว่า ในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออย่างปีล่าสุดนะครับก็จะมีตัวเลขของการปรับเนี่ย ประมาณสัก 5% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า ตัวต่ำปีนี้ของเราเนี่ย330 บาทในขณะที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย328 บาทนะครับแต่เราปรับมาเพียง2บาทหรือ 0.6% นะครับก็ยังคิดว่าถ้าดูจากโครงสร้างทั้ง
ครับ
กลุ่มจังหวัดต่างๆนะฮะทั้ง17ก้อนนะครับ17ก้อนของการปรับเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า เราอาจจะยังมี แกปที่สามารถไปเติมเต็มแล้วลองทบทวนดูในกลุ่มที่เป็นจังหวัดที่มี การขึ้นค่าแรงที่ต่ำนะครับให้ขยับก็เรามองดูว่าตัวเลขเนี่ยนะครับอาจจะประมาณสัก340ถึง345 บาทครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นไปตามสถิตินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอยากให้มองว่า
ครับ
ภาครัฐเองเนี่ยจะต้องมีกลไกอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่นถ้าปรับค่าแรงเนี่ยเพื่อที่เราจะได้ประคองภาคแรงงานช่วยพยุง
อืม
เรื่องของการ ต้านกระแสของค่าครองชีพนะครับการลดค่าครองชีพต่างๆต้นทุนต่างๆภาครัฐจะดำเนินการอย่างไรให้มีความยั่งยืนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการที่
ครับ
SME เนี่ยอยากมองเห็นนะครับรวมถึงการช่วยกันทั้งผู้ประกอบการและภาครัฐในการที่จะไปยกระดับทักษะสมรรถนะและขีดความสามารถของภาคแรงงานอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จะได้ช่วยเหลือสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับให้กลับ
อืม
เข้ามาได้อย่างเต็มที่เพราะอย่าลืมว่าวันนี้เรามีแรงงานนอกระบบอยู่เกือบ20 ล้านคนนะครับและแรงงานนอกระบบ20
ครับผม
ล้านคนเนี่ย 58% เป็นแรงงานที่จากภาคการเกษตรประมงและปศุสัตว์ นะครับเรามีอยู่ 17% นะครับที่เป็นภาคค้าปลีกค้าส่ง
อืม
นะครับแล้วก็เข้าใจว่ามีอีกสัก
อืม
6% 7% เนี่ยมาจากภาคบริการร้านอาหารนะครับภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่เหลือ 4% เนี่ย มาจาก ภาค การผลิตนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราน่าจะทำกันอย่างเป็นระบบครับ
อืม ครับ แล้วตอนนี้ SME ไทยของเราเนี่ยปรับใช้ AI กันเยอะไหมครับเห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยเหมือนกันนะครับว่าอาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางในการที่จะบริหารต้นทุนได้ดียิ่งขึ้น ใช้กันกว้างขวางแพร่หลายหรือยังครับ
ถ้าเรามองเรื่องของ AI เนี่ยนะครับเรา อาจจะใช้คำว่าดิจิทัลเราใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการประกอบธุรกิจของ SME เนี่ย
ครับ
ถ้าจากการที่เราได้ข้อมูลมาจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยของการสำรวจ กลุ่มผู้ประกอบการใน2 segment ก็คือภาคการท่องเที่ยวกับภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคการผลิต เราจะสังเกตเห็นได้ว่าภาคอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ย SME ที่เป็นนิติบุคคลนะครับอันนี้ 95%นะครับ ที่เป็นไซส์ขนาดย่อมยังอยู่ที่ 1.0 ครับ
อืม
และไซส์กลางเนี่ยอยู่ราวๆ
โอ้
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดอยู่ประมาณตั้ง 75% นะครับ อยู่ที่ 1.0 ครับ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ Tourism 2.0 นะครับ
ครับ
ก็ แต่มันก็ยังต้องขยับไปเป็น 3.0 4.0 นะครับซึ่งเรามองว่าวันนี้เนี่ยนะครับทั้งสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเองนะครับ
ครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเองสวทช หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคนะครับก็ มีโครงการต่างๆนะครับที่ มาตอบโจทย์เรื่องของ digital economy หลายๆโครงการนะครับ อย่างของสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยก็มีโครงการ ทำเรื่องของโคเปนะครับในการที่จะนำนักศึกษาปีที่4เนี่ยนะครับมาฝึกงานในสถานประกอบการนะครับโดยที่มาทำเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัลนะครับแล้วก็ ทาง สำนักงานเศรษฐกิจ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยก็โคเปให้นะครับ รู้สึกว่าจะประมาณสักเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่คิดว่าน่าจะขยายผลได้ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับในการที่จะไปช่วยส่งเสริมนะครับเพื่อให้ ได้มีเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้าไปในสถานประกอบการของ SME ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงนะครับในระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถไป
ครับ
transform ธุรกิจแล้วก็ จะสามารถทำให้เกิดการจ้างงานในอนาคตได้ในระยะยาวครับ
ครับผมอยากทิ้งท้ายอะไรเป็นข้อเสนอแนะให้กับทางรัฐบาลไหมครับในการออกมาตรการที่จะเอื้อต่อการรับมือของ SME กับปัจจัยที่คาดการณ์ได้ยากในปีหน้าเนี่ยครับ
ฝาก6 สครับ6 สในที่นี้ของผมเนี่ยเป็นสศาลาครับ
ครับ อืม
ฝาก6 สก็คือสศาลานี่ก็คือ สแรกก็คือสเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจสร้างสรรค์วันนี้เราเห็นรัฐบาลมาถูกทางนะครับเรื่องของการขยับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับ SME มากนะครับการพัฒนาคนสู่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยนะครับทั้งเรื่องของนวัตกรรมอาหารเชิงวัฒนธรรมท่องเที่ยวคุณภาพเชิงวัฒนธรรมการแพทย์แผนไทยอุตสาหกรรมกีฬามวยไทยอุตสาหกรรมแฟชั่นสิ่งทอไทยนะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ละครแล้วก็โฆษณาต่างๆเนี่ยเรามองว่าเราอยากจะให้รัฐบาลผลักดันนะครับในปีหน้านี้เนี่ย ให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจที่2ที่เรามองว่าเป็นเศรษฐกิจที่เรายังต้องทำอยู่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
ครับ
เราเห็นแล้วครับว่าพื้นฐานทางทักษะทางด้านดิจิทัลของประชาชนของคนไทยเนี่ยทำอย่างไรให้เกิด digital citizenship นะครับในพลเมืองไทยนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการรายได้เข้ารัฐจากเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ตรงนี้เราก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการ transform ต่างๆเนี่ยที่เป็นรูปธรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
รวมถึงกลไกที่จะมาส่งเสริม เศรษฐกิจที่3ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy นะครับ
ครับ
ที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจแล้วก็จะทำให้เกิดการสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจที่4ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม ครับ
การใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองครอบครัวและธุรกิจนะครับ ส่วนเรื่องที่5ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับการสร้างกลไกการส่งเสริมพึ่งพา กันเองภายในประเทศนะครับ
ครับ
ก็จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนลดการพึ่งพาต่างประเทศลดการนำเข้านะครับแล้วก็เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในประเทศส่วนเศรษฐกิจสุดท้ายนะครับเป็นเศรษฐกิจฐานรากนะครับ
อืม
การกระจายโอกาสกระจายรายได้นะครับให้กับ SME วิสาหกิจชุมชนแล้วก็เกษตรกรครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณแสงชัยครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณวารินครับผม
สวัสดีครับคุณแสงชัยธีรกุลวานิชครับประธานสมาพันธ์
ครับสวัสดีครับ
SME ไทยนะครับกับโจทย์ใหญ่ปี 2024 การบ้าน SME แล้วก็การบ้านฝากไปยังรัฐบาลด้วยนะครับในปีหน้าที่ต้องออกมาตรการในการที่จะเอื้อต่อการอยู่รอดของ SME ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับซึ่งก็เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยเช่นเดียวกันหมดเวลาของข่าวเด่นประเด็นร้อน Econ Plus ผมวารินทร์ สัจเดวและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ